เทศบาลตำบลทับมาเติมความรู้ดูแลผู้สูงอายุผู้พิการในพื้นที่ส่งเสริมการปรับสภาพที่อยู่อาศัยให้เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต เมื่อเร็วๆนี้ที่โรงเรียนอนุบาลทับมาตำบลทับมาอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นายชูชาติคงทนรองนายกเทศมนตรีตำบลทับมา เป็นประธานเปิดโครงการปรับสภาพแวดล้อม และสิ่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุผู้พิการ ประจำปี 2566 โดยมีผู้นำชุมชนกลุ่มสตรีตำบลทับมา อาสาสมัครดูแลผู้สูงอายุ และผู้พิการตำบลทับมา อาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ อสม จำนวน 80 คนเข้าร่วมโครงการ กิจกรรมในครั้งนี้มีการบรรยายให้ความรู้เรื่องการปรับสภาพแวดล้อมและสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ การจัดสภาพแวดล้อมและความปลอดภัยสำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการ รวมทั้งการแบ่งกลุ่มฝึกปฏิบัติ โดยมีนายบุญโชคเกาะแก้วเจ้าหน้าที่พนักงานสาธารณสุขชำนาญงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยองเข้ามาให้ความรู้เป็นวิทยากร โดยกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผู้สูงอายุและผู้พิการให้มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการดำรงชีวิต เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในการดำรงชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการ ป้องกันการบาดเจ็บ และมีความเหมาะสมในการอยู่อาศัย ทั้งสุขภาพที่แข็งแรงสุขภาพจิตที่ดี มีที่อยู่อาศัยที่สะอาดเหมาะสมถูกสุขอนามัย
อันนี้จะไม่สามารถเลื่อนได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวจิ๊กซอว์ที่เราแปะ ลองมาดูได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการแปะ กางมุ้งได้ที่หนึ่งบริเวณรอบนอกของบ้านนะคะ กลุ่มที่สองทำบริเวณข้างในบ้านนะคะ ถ้าบริเวณข้างในบ้านเราก็จะเริ่มจากตั้งแต่
การจ่ายภาษีที่สะดวกสบายอ่ะเขาเรียกอะไร one stop service เออนั่นแหละอันนั้นก็เลยได้มาโดยใช้เงินรางวัลของการประกวด
ดูไหวเปล่าวะเนี่ย ตายแล้ว แต่ละคนนี่โอ้โหอยู่ดีกินดี ท่านชูชาติกับท่านนายกประเสริฐมึง โอ้ยกูท้อเลย ไหนใครคือผู้สูงอายุที่มาเรียนรู้วันนี้ครับ ใครเป็นอสมจ๊ะเรามีสติก่อนเราจะดูแลคนข้างๆได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นครับเหมือนกันแหละ การเป็นอสสอสมพลอปมอีพวกคุณอปพแล้วตามแต่เนี่ย ก็ต้องทำไมครับ ดูแลตัวเองเป็นแบบอย่าง บอกให้ดังกว่านี้ บอกดังๆมองเพื่อนอีกทีมองที่เรือมองบอกให้ดีกว่าเดิม มือมาจากกัน